รายงานจาก กลุ่มผักหวานครับ ผักหวาน แต่ไม่ได้เก็บทุ่ง บนภูเขาครับ กลางทุ่งครับผม ปลูกไว้ครับ อ่ามาดู พี่ข้าว
ใส่
นี่ครับผักหวานครับ คุณว่าอะไรครับ คุณภรรยาครับ แล้วคุณว่าอะไรครับ
มาว่าแต่อย่าง
หญ้าอะไรครับ
ข้าวเก็บเลย
ข้าวเก็บไว้ไหมครับ
มันไปต่อก็ต้องเก็บดอกลูกดอกเปียเอาใบอันนั้น
อ่าเรามาเก็บผักหวานครับผักหวาน แหมผักหวานเราอยู่บนโพนครับ นี่โพน กลางทุ่งนาครับ กลางทุ่งนา
ของเล่น
เป็นทรัพยากรที่เราปลูกไว้ตั้งนานแล้วครับ ของเพื่อนครับของเพื่อน
แม่ปลูกแม่ปลูกกินอ่ะ แม่ปลูกกินอ่ะ บัวเพิ่นให้มาขอเอามาของเพิ่น ผมเหนียวก้อนเลย
เอาไปเข้าซื้อตุงให้แม่
เดี๋ยวไปเหี่ยวเสียไปเหี่ยวทัน
แหมมี เก็บผักหวานครับผักหวาน